วัสดีค่ะ Pick a card reading นะคะ เขาจะกลับมาไหมนะคะ มีไพ่ให้เลือกสองกองด้วยกัน อันนี้กองแรกสีเขียวกองที่สองสีดำลายดอกนะคะอ่ะโอเคทำสมาธิแล้วเลือกกองไพ่ได้เลย เขาจะกลับมาไหมนะคะ กองแรกกองที่สองมาดูกองแรกกันเลย กองแรกเขาจะกลับมาไหม ขอไพ่หกใบหมอน้องว่าเขาน่าจะกลับมานะคะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ อ่า มันมีการทะเลาะอะไรกันหรือเปล่านะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละ อยากขอโอกาสแต่ว่ายังทำอะไรมากไม่ได้ หมอน้องมองว่าสักพักหนึ่งเขาถึงจะกลับมานะ มันมีไพ่หกดาบขึ้นมา ตอนนี้มันมีการปิดกั้นกันหรือปิดกั้นความสัมพันธ์ไปนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างเอาชนะกัน แต่ว่าโชคชะตาระหว่างคุณกับเขามันยังไม่หมดเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ไพ่หนึ่งไม้เท้า นั่นเนี่ยก็คือไพ่ของการ เห็นไหมมีการพายเรือกลับมา แต่มันอาจจะใช้เวลานานก็ได้ เช่นหนึ่งเดือนถึงหกเดือนอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะโอเคสำหรับกองแรกนะ เขากลับมานะคะ ทีนี้มาดูกองที่สองกองที่สองเขาจะกลับมาไหม ไพ่ The Empress ไพ่ The Moon ไพ่อัศวินถ้วย ไพ่สองไม้เท้า ไพ่เด็กถือเหรียญ แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ มองดูแล้วเขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณนะคนคนนี้ มันมีอัศวินถ้วยหมอน้องคิดว่า มีอัศวินถ้วยกับสองไม้เท้า คิดว่าในเร็วๆนี้เขาจะมีการกลับมานั่นแหละ หรือเขาก็ตั้งใจที่จะกลับมาหาคุณอยู่แล้วนั่นแหละนะคะ อ่า ตอนนี้มีการแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะ คุณก็ยังเป็นคนที่ที่หนึ่งในใจของเขานั่นแหละนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาน้องขอดูเพิ่มนะ เพราะนี่ยังไม่ค่อยชัดเจน อ่ะ ไพ่หกถ้วยขึ้นมา มีความคิดถึงอยู่ในนั้น แล้วก็เป็นไพ่ของการกลับมาด้วย อ่ะ ขอแสดงความยินดีไพ่กองที่สองเขาก็กลับมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาอ่ะยังรักคุณแล้วก็ชอบคุณอยู่นะคะ เอาเป็นว่าเขาจะกลับมานะสำหรับกองที่สองนะคะ แต่ว่าเหมือนเขากำลังดูสถานการณ์อยู่เนี่ยสองไม้เท้านะ ตั้งใจที่จะกลับมา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆจากคุณก็ได้นะคะ สองไม้เท้านะ อืม แล้วก็เด็กถือเหรียญเขาก็ยัง ยังต้องการคุณอยู่อะหมอน้องมองว่าแบบนั้นอ่ะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบเอาชนะอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะเอาเป็นว่ากองที่สองเขาก็จะกลับมาเหมือนกันเพราะมีไพ่หกถ้วยนะคะอ่ะโอเค แค่นี้นะคะถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวนะเลื่อนขวาเลยนะคะด้านบนจะ อ่า มีโปรไฟล์ของหมอน้องติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะถ้าใครอยากดูรีวิวว่าแม่นหรือไม่แม่นนะคะหมอน้องมีรีวิวให้ดูด้วยนะคะอ่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเค วันนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจกด save กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ